ไม้เท้าเก้าอี้ที่ดีที่สุดในตอนนี้เหมาะกับซื้อให้คุณพ่อคุณแม่และผู้สูงวัยที่บ้านใช้ พกพาสะดวกน้ำหนักเพียง เก้าร้อยยี่สิบ กรัมเท่านั้นเอง ง่ายต่อการพับเก็บ อุปกรณ์ใช้วัสดุที่แข็งแรงและทนทาน และด้วยยอดขายที่ดีมาก จากรีวิวผู้ที่ใช้จริง ต่างก็ได้การตอบรับที่ดี สินค้าดูดี ตรงปกและส่งไวมาก เพียงกดปุ่มปลดล็อกก็จะเป็นเก้าอี้ให้เราได้ทันที มีหลากหลายสีให้เราเลือก หวังว่าท่านดูคลิปนี้แล้วจะถูกใจในสินค้าตัวนี้ ขอการันตีอีกทีนะครับว่าสินค้าตรงปกและส่งไวมากๆจริงๆ กดเข้าร้านค้าแล้วเลือกซื้อได้เลย